ทุกคนนี่ค่ะอันนี้ซันจะให้ดูนะคะนี่โกดัง นี่น่ารักมากร้านน่ารักมากเลย ดูดิ เย้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Sunlove นะคะ Sunlove Official สาวอวบแต่งตัวนะคะ ทุกคนคะวันนี้นะคะซันก็จะมาทาครีมนะคะ ลงครีมตัวนึงนะคะ ที่ซันลองใช้ประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ วันนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะเอ้ยก็คือตัวนี้เลยนะคะ In Beauty นะคะ Tomato Watermelon นะคะ เป็นมะเขือเทศแล้วก็แตงโมนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเจลนะคะ เจลเซรั่มนะคะ ไม่มีพาราเบนนะคะ ไม่มีซิลิโคนนะคะ แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ เดี๋ยวอันนี้นะคะซันจะเปิดให้ดูครีมข้างในเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน อันนี้คือตัวแบบเจล ข้างในนะคะ เป็นเจลใสๆนะคะ นี่เดี๋ยวนี้ซันจะปาดให้ดูนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่นะคะทุกคนเขาจะเป็นแบบเจลใสๆแบบนี้เลย คือซันใช้แล้วไม่แพ้นะคะทุกคน ไม่แพ้ ซันก็เป็นคนหนึ่งที่ ผิวสองสีนะคะ แล้วก็เป็นผิวแพ้ง่ายนะคะ แต่ว่าตัวนี้ใช้แล้วซันไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ ซันใช้แล้วซันไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆนะคะ อันนี้หลังจากแบบลองใช้แล้ว1 อาทิตย์นะคะ ก็คือแบบผิวใสขึ้นนะคะ แต่คือไม่ใช่แบบไปเลยอะไรขนาดนั้น คือกระจ่างใสขึ้นนะคะ อันนี้คือใช้ดีจริงๆ ใช่ อันนี้ตัวนี้ใช้ดีจริงๆ เท่าที่ซันอ่านด้านหลังเขานี้นะคะ คือไม่มีน้ำหอมผสมอยู่ในนี้นะคะ ไม่มี detail เขียนว่าตัวนี้มีน้ำหอมมานะคะ คือไม่มีในนี้นะคะ เขียนว่าไม่มีน้ำหอมนะคะ นี่ซันจะลงแล้วนะคะ นี่ ปึ๊บปึ๊บ จริงๆทุกคนเป็นเหมือนแบบเป็นเจลที่แบบทาก่อนนอนคือแบบสบายผิวมากเลยค่ะ ตื่นเช้ามาเนี่ยแบบ มารู้สึกแบบ fresh เย็นมากเลยค่ะ แบบว่าซันรู้สึกว่าถ้าแบบอันนี้ไม่แน่ใจนะ ถ้าแบบไปแช่ตู้เย็นได้หรือเปล่า แต่วันนี้ยังไม่ได้ลองแช่ตู้เย็นเลยค่ะทุกคน อ่ะ อันนี้ก็คือซันใช้เขาแบบปกตินะคะ นี่นะคะ นี่เขาจะเป็น เจล นี่แบบนี้เลยทุกคนแบบสบายผิวมาก จริงๆ นี่นะคะ นี่เลย อ่ะ ซึ่งเป็นซันก็คืออดไม่ได้ที่จะต้องเติมปาก <laughs> ในการรีวิว <laughs> นิดนึง นิดนึง นี่นะคะ นี่ทาแบบได้เลยค่ะอันนี้ซันก็ลองใช้แบบปริมาณที่แบบมากน้อยปานกลางอะไรเงี้ยซันรู้สึกว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอะไรเงี้ยนะคะแบบตื่นเช้ามาก็แบบโอเคอะไรเงี้ยซึ่งปกติซันจะลงทั้งตอนเช้านะคะก็ลงได้นะคะก่อนแต่งหน้าหรือว่าก่อนนอนอะไรเงี้ยซันก็ลงทั้งเช้าและเย็นอะไรเงี้ยแล้วแต่แบบบางวันที่แบบเราต้องการที่จะแบบบำรุงแบบไหนอะไรเงี้ย นี่นะคะ นี่ ทิ้งไว้แบบ เขาก็จะคือ ซึมสู่ผิวเลยนะคะนี่ แบบนี้เลย คือดีมากค่ะทุกคน อันเนี้ย เป็นอีกหนึ่งแบบ เจลที่ใครแบบว่าตากแดดแล้วแบบ อยากได้ครีมเหมือนแบบเป็นเจล แบบบางเบาช่วยแบบเหมือนสมานผิว <laughs> เพราะว่าแดดแรงมาก นะคะอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบใช้แล้วแบบว่า เหมือนสมาน ใช้คำสมาน ทำให้ผิวเราเหมือนเขาได้บำรุงนะคะบำรุงรักษาผิวด้วยแล้วก็ทำให้แบบผิวมันกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะซันรู้สึกว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งอันที่แบบอยากจะแชร์นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ In Beauty นะคะ Tomato Watermelon นะคะนี่ตัวนี้เลยมีใน 7-Eleven นะคะอันนี้ฉันซื้อใน 7-Eleven นะคะในราคา59 บาทนะคะถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะถ้าไม่59ก็69หรือ49 ประมาณนี้นะคะทุกคนขอโทษด้วยค่ะตัวนี้นะคะมาในปริมาณ100 มิลลิลิตรนะคะนี่ตัวนี้มาในราคา In Beauty ตัวนี้มาในปริมาณ100 มิลลิลิตรนะคะต่อ1กระปุกนะคะนี่ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะฝากกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Sunlove Sunlove Official สาวอวบแต่งตัวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย